เครื่องปั่นพังครับผมก็เลยจะนำนี่แหละครับสว่านไฟฟ้านี่แหละครับมาทำเป็นเมนู เครื่องมือเจมส์บอนด์ของผมครับ การไม่ให้อมน้ำมันนี่มีวิธีอยู่นะครับตัดปากมันออกซะครับ <laughs> ทอดมันควงสว่านของผม
ควงไงฮะควง
ทอดมันควงสว่าน กินง่ายได้อยู่รายการอาหารนอกกรอบที่หยิบของรอบตัวมา cooking แป้งแป้ง ตายกันให้หมดครั้งนี้ สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการกินง่ายได้อยู่นะครับเป็นรายการที่นำอุปกรณ์รอบตัวในบ้านเนี่ยแหละครับมาทำอาหารในแนวแหวกๆกันนะครับวันนี้เครื่องปั่นพังครับผมก็เลยจะนำนี่แหละครับสว่านไฟฟ้านี่แหละครับมาทำเป็นเมนูอยากให้ดูกันนะครับว่าเมนูอะไร ก่อนอื่นเราก็จะมาเพิ่มพลังให้กับเจ้าสว่านของเราก่อนนะครับโดยนี้ครับส้อมครับแล้วก็ตัวที่จะมาผูกยึดมันไว้เนี่ยก็จะเป็นลวดและสายรัดสายไฟหรือ cable tie นะครับเอามาตัดด้วยคีมครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับนี่ครับเอาส้อมมาดัดก่อนเลยนะครับนี่ครับนี่ดันกับโต๊ะไปเลยครับสองอันนะครับพับมันไว้อย่างนี้เลยนะครับสิ่งที่ต้องงออย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะได้ช่วยในการปั่นนะครับปั่นหมูของเราเนี่ยครับก็เอาส้อมของเรามาประกบเลยนะครับประกบให้มันลงล็อกข้างล่างนะครับไม่งั้นก็จะสะบัดหลุดได้ผมจะเอา cable tie เนี่ยนะครับมามัดนำร่องไว้ก่อนเลยครับ นี่ครับ เรารัดรัดนำร่องไว้ก่อน สามเส้นเลยครับ ได้อย่างนี้แล้วนะครับ ผมจะมาตัด cable tie ออกก่อน ตัด cable tie เรียบร้อยแล้วครับคราวนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนของลวดแล้ว สองเส้นเลยแล้วกันครับแล้วก็พันเลย พันให้แน่นเลยนะครับ ตัดลวดออกเลยครับนี่ได้หนึ่งอันแล้วนะครับอันต่อไปเลยครับเอาให้แน่นๆเข้าไว้ครับ เรียบร้อยแล้วครับสว่านของเรา เครื่องมือเจมส์บอนด์ของผมครับ และนี่ก็คือเมนู ทอดมันหมูเด้ง สว่านไฟฟ้าเจมส์บอนด์ นี่เลยครับผมเคลียร์มาจากตู้เย็นหมูเด้งครับพริกแกงเผ็ดครับใบมะกรูดน้ำมันพืชครับน้ำตาลเกลือครับถั่วฝักยาวน้ำจิ้มนะครับก็จะมีแตงกวาน้ำจิ้มไก่ครับเท่านี้เองครับผมจะหั่นใบมะกรูดก่อนนะครับดึงก้านออกนะครับตรงกลางนะครับเราพับครึ่งนะครับแล้วก็ดึงแกนกลางออกเนี่ยครับออกอย่างนี้นะแล้วเราก็ม้วนเลยครับ ซอยเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับต่อไปเลยนะครับถั่วฝักยาวครับหั่นตรงหัวออกนะครับ แล้วก็หั่นตรงท้ายออกด้วย หั่นตรงกลางครับ เริ่มซอยเราจะซอยเล็กๆนะครับไม่ต้องใหญ่มากครับ แล้วก็ตักพักไว้เหมือนเดิมเลยครับ ผักสองตัวนี้ที่ผมซอยไว้เนี่ยผมจะไปใส่ในทอดมันเดี๋ยวผมจะแยกมาทำน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มผมใช้น้ำจิ้มไก่แล้วก็แตงกวาครับล้างให้สะอาดนะครับ หั่นหัวหั่นท้ายออกเลยครับยาวไปเราก็หั่นครึ่งอีกหน่อยนึงครับ หั่นครึ่งอีก นี่ครับแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำจิ้มไก่ประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำทอดมันกันแล้วครับถึงขั้นตอนที่เราจะปรุงทุกๆอย่างแล้วหมูเด้งของเรานะครับใส่ไปเลย ที่ผมใส่หม้อด้ามอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปปั่นไปปั่นเนี่ยมันก็ต้องล็อกมันไว้ได้ง่ายๆหน่อยพริกแกงเผ็ดนะครับนี่ลงไปเลยครับผมก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลนะครับเกลืออีกนี่นะครับมาถึงขั้นตอนเจมบอลแล้วครับนี่ครับ อื้อหือลึกๆนี่มันวันๆนะเนี่ย <laughs> ดูกันดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะกดเบาๆก่อนให้เรารู้รู้ความหนักของมันนะครับ นี่ต้องจุ่มมันลงไปก่อนนะครับให้อยู่ในหมูก่อนเลยครับเอาละครับผมเริ่มลงแล้วนะครับ แล้วก็ค่อยๆปั่น เฮ้ยมันมาเว้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว เหงื่อผมเนี่ย เฮ้ยส่วนผสมมันโอ้โหเฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะมันคลุกเคล้ากันแล้วครับ อ้าวโอ้มันยอดมากเลยเจนโอ้อะไรเนี่ย งะได้แล้วนะครับทอดมันของเราทุกๆอย่างเนี่ยผสมกลมเกลียวได้อย่างดีแล้วคราวนี้ผมก็ใส่ถั่วฝักยาวที่เราซอยไว้เนี่ยลงไปเลยนะครับที่ผมไม่ใส่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้ำ มา อ่าใส่ไปให้หมดเลยครับแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยครับก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ น่ากินวะน่ากินแล้วครับผมเนื้อมันหนึบดีนะเนี่ย อ่าได้แล้วครับใส่ถุงมือแล้วก็มาปั้นทอดมันของเรา <laughs> มันจะใส่ง่าย <laughs> ผมก็เอาจานมาใบหนึ่งนะครับใส่น้ำมันเข้าไปทาน้ำมันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะปั้นทอดมันเพื่อจะมาวางข้างบนจานนี้นะครับนี่นี่ใส่ไปเล็กน้อยนะครับปื๊ด ละเลงน้ำมันเลยครับเอาให้ทั่วจานเลยครับนี่ ปั้นลูกเล็กลูกใหญ่นี่ตามความหิวเลยนะครับ นี่ครับ วางปั๊บ ต่อไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับ เริ่มสวยครับอันที่สองที่สามที่สี่เริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆแล้ว ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปเตรียมตั้งกระทะทอดกันได้เลยครับผมก็จุดไฟก่อนเลยนะครับ เติมน้ำมันลงไปครับ เอ่อน้ำมันนี่ควรเป็นน้ำมันปาล์มนะครับน้ำมันปาล์มจะทนความร้อนสูงแล้วก็ไว้ทอดโดยเฉพาะส่วนไฟเนี่ยเราจะปรับเป็นไฟแรงขึ้นไปก่อนเมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็ปรับลงมาเป็นไฟกลางครับสังเกตดูว่าไฟเริ่มร้อนเนี่ยน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ยก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาเล็กน้อยเดี๋ยวผมก็จะปรับไฟลงให้เหลือเป็นไฟกลางแล้วนะครับน่าจะได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะลองเทสดูสักชิ้นหนึ่งนะครับ อ่าเริ่มได้แล้วครับเราก็ใส่ทอดมันชิ้นอื่นๆตามลงไปได้เลยครับ ง่ายมากเลยครับ รอจนกว่าทอดมันจะสุกได้ที่นะครับเดี๋ยวทอดมันจะลอยขึ้นมาให้เห็นเองนะครับเช็คดูครับว่าอีกด้านหนึ่งเกรียมได้ที่หรือยัง โดยการพลิกอย่างนี้เลยครับ อืมโอ้ฟูได้ที่เลยครับไอ้สว่านของเรานี่มันช่วยได้เยอะเลยนะเนี่ยการไม่ให้อมน้ำมันนี่มีวิธีอยู่นะครับตัดปากมันออกซะครับ <laughs> ไม่ควรใช้ไฟเบานะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวทอดมันมันก็จะอมน้ำมันสีเขาก็จะเข้มขึ้นครับเกรียมๆถ้าเกิดเขาสุกแล้วเนี่ยแล้วก็จะมีการฟูขึ้นมาด้วยนะการควงสว่านของเชฟในวันนี้เนี่ยประสบผลสำเร็จเลยนะครับทอดมันดูดิ ฟูขึ้นมาเพราะควงสว่านนะครับเนี่ยดูดิโอ้โหฟูหนานุ่มมากเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมทอดมันเริ่มลอยขึ้นมาหมดแล้วแปลว่าเขาสุกแล้วนะครับอยู่ที่เราแล้วจะชอบเกรียมแค่ไหนนะครับเดี๋ยวขอผมเอาขึ้นมาเช็คนิดนึงว่าข้างในสุกหมดหรือยัง อ๋อโอ้โห เนื้อโดดเด้งอ่ะโอ้โหดึงๆเลยเฮ้ย เดี๋ยวผมจะตักขึ้นแล้วนะครับ ดึงดังจริงๆครับ ทอดมันควงสว่านของผม ควงไงครับควง ทอดมันควงสว่าน วันนี้เชฟเลือกใช้ข้าวพนมรุ้งข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวหอมมะลิแท้จากจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญและยโสธรซึ่งถือเป็นพื้นที่ผลิตข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยข้าวสารจะขาวนวลเมล็ดเรียวยาวสม่ำเสมอกันเมื่อหุงสุกแล้วมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ตามธรรมชาติคล้ายกลิ่นใบเตยเหมาะสำหรับรับประทานเป็นข้าวสวยกับสำรับกับข้าวแสนอร่อยเพื่อให้ได้รสชาติของข้าวหอมมะลิแท้ๆมาชิมกันเลยดีกว่าครับทอดมันที่ทำจากสว่านของผมทอดมันนี่ฟูมากๆเลยนะครับไม่แพ้เครื่องปั่นเลยนะครับเดี๋ยวลองเริ่มเลยนะครับนี่ต้องมีแตงกวาอย่างนี้ด้วยครับ โอ้โหข้าวร้อนๆนี่มันสุดยอดจริงๆครับ โอ้โห เอาเลยนะครับ อืม อืม เอ้ย อร่อยครับ ผมไม่คิดเลยว่าจะอร่อยขนาดนี้ฝีมือผมเนี่ย <laughs> เออทอดมันเนี่ยเหนียวนุ่มหนึบแล้วก็มากินกับน้ำจิ้มไก่มันเข้ากันได้ลงตัวเลยเจอข้าวพนมรุ้งข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเหนียวนุ่มเหลือเกินครับเม็ดข้าวเรียวยาวจริงๆครับกินเข้าไปเนี่ยมีกลิ่นใบเตยตามขึ้นมาด้วยนะครับก็มากินกับทอดมันกรอบฟูของเราเนี่ยโอ้โหโคตรเข้ากันเลยครับหมดหม้อยังไม่พอนะอย่างเงี้ยลองไปทำกินกันดูนะครับตรงปกไม่จกตาจบไปอีกหนึ่งเมนูนะครับสุดยอดจริงๆเลยสุดยอดฝีมือจริงๆเลยผมเนี่ย <laughs> ฝากติดตามเราด้วยนะครับรายการกินง่ายได้อยู่นะครับกับเชฟจอมหอมครัวนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดมันทุกอย่างเลยนะครับที่เพจพนมรุ้งไลค์นะครับเดี๋ยวเชฟขอกินข้าวต่อแล้วครับแล้วมาลุ้นกันนะครับว่าเทปหน้าผมจะทำอะไรให้กินเพี้ยนๆเหมือนเดิมครับ